สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า My Restaurant นั่นเอง หรือว่าร้านอาหารของฉัน ซึ่งมันก็มีชื่อเจ้าของร้านอยู่ข้างล่างแต่อ่านไม่ออกนะคะ กดเริ่มเกมกันเลย อ่าเรารับบทเป็นลิซ่านะคะ เราอยู่ที่นี่เมืองอาหาร เรามาดูกันเขามาคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เปิดร้านอาหารอยู่ โอ้ยนี่มันอะไรกัน ลิซ่าเธอนี่จริงๆเลยนะ เดี๋ยวก่อน ว่าไงเนี่ย อะไรเนี่ย งง งงเหมือนกัน คืออะไรยังไง อ่ะเอารถปิดไม่ได้ เอ้า ไมค์คุณโอเคไหมเนี่ย ใช่อยากถามเหมือนกันว่าโอเคหรือเปล่า ไมค์ก็ตอบลิซ่าช่วยฉันรับลูกค้าด้วยตอนเนี้ย ลิซ่าบอกอะไรกัน โอเคโอเคได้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 เหมือนเขาจะเถียงเรื่องการอ่ารับออเดอร์ลูกค้าหรือเปล่า มีการสอนวิธีการเล่นด้วยอ่ายินดีต้อนรับสู่ My Restaurant นะคะ ดูสิลูกค้าคนแรกกำลังจะมาแล้วอ่าเมนูอาหารอยู่ด้านบน สั่งซื้อไส้กรอกทอดมาสร้างกันเถอะ อันนี้น่าจะเป็นวิธีการเล่นนะคะทุกคน รับไส้กรอก เอาไปวางไว้บนกระทะแบบนี้ ว้าว อ่าหยิบจานที่ปรุงขึ้นมาค่ะ แล้วก็มอบให้ลูกค้าเลย อ๋อ แล้วก็คลิกๆ สุดยอด รับรายได้มากขึ้นจากการให้บริการลูกค้ามากขึ้น เยี่ยมยอดเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไส้กรอกใส่กระทะ รอเวลาค่ะ เอ๊ะ แต่เวลามันช้ากว่าเมื่อกี้นะ ท่าทางจะต้องมีการให้อัปเกรดตรงส่วนนี้แน่นอน อ่าหลอดสีฟ้านี้ก็น่าจะเป็นการอัปเกรดแน่ แต่วันนี้ลูกค้าเราจะมาแค่สามคนนะคะ จึ๊บ ได้แล้ว เสิร์ฟครับ ว้าว ชำระเงิน เรียบร้อยค่ะ เย้ ยินดีด้วย ปลดล็อกเขียงค่ะ ตกลงไปครับ คุณชนะได้เหรียญเพชร อ่า ตัวนี้บอกเยี่ยมมากเลย ได้หมวกเชฟใบใหม่ โอ้ งานประจำวันอยู่ที่นี่ แล้วก็คลิกเพื่อดูนะคะ อะไรเอ่ย หมวกเชฟหนึ่งอัน ไปถามไมค์กันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น ไปเรียบร้อยครับ ถาม แม่บอกหุยรถบรรทุก อะไรนะ รถบรรทุกของฉันดี ลิซ่าบอกไมค์คุณกำลังทำอะไรอยู่ อ่า ไมค์ตอบกลับว่าแค่ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารถบรรทุกยังโอเค คุณน่ะแนะนำฉันกับเพื่อนของคุณไหม เหมือนจะถามว่าแนะนำฉันให้เพื่อนคุณรู้จักได้หรือเปล่า ลิซ่าเลยบอกว่า นี่คือเพื่อนของฉันจากโรงเรียน เฮ้ทักทายไหมสิ อ่า เรียบร้อย เราก็ต้องตามสเต็ปค่ะ ตั้งชื่อ อ่า นี่เลย เรียบร้อยครับ สวัสดียูเอง ฉันคือผู้พิทักษ์เมืองอาหารผู้ยิ่งใหญ่ราชาแห่งการผจญภัยเรียกฉันว่าไมค์เป็นการแนะนำตัวที่อลังการมาก ลิซ่าใส่หัวเลยค่ะ ลิซ่าบอก เอ่อ ไม่ต้องกลัวนะ นี่คือเมืองอาหาร ไม่ใช่กอนแฮมซิตี้ และคุณก็ไม่ใช่แบทแมน กอนแฮมหรอกอตแฮมสิ กอตแฮมซิตี้อ่านผิด ไม้บอก โอ้ ฉันแค่เป็นมิตรเฉยๆ อะไรของเขานะ คุณจะช่วย เอ่อ เพื่อนที่มีปัญหาใช่ไหม แน่นอน เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ ป่ะ เราเล่นเพื่อที่จะได้หมวกเชฟนะ หยิบส่วนผสมทั้งสอง อืม เราต้องดูส่วนผสมทั้งหมดใช่ไหม เอาผักไปหั่นกับเขียง ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็นน่าจะเป็นสลัดผักนะ ว้าว ตอนสอนนี้เร็วมากเลย แต่เวลาทำจริงนี้ อืดค่ะ เราได้เหรียญอาหารมา สิบเจ็ด เหรียญนะคะ ทับ สี่สิบ อ่า ลูกค้าคนที่สองมาแล้ว ชึบชึบชึบ อ่า ได้แล้วค่ะลูกค้า สลัดผัก ว้าว ได้เหรียญเพิ่มมาเป็น สามสิบสี่ เหรียญแล้ว ยังคงสั่งสลัดผักเช่นเคยค่ะ ชึบ พร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ว้าว เรียบร้อยค่ะทุกคน ผ่านด่านที่สองไปแล้ว อ่า ได้หมวกเชฟค่ะทุกคน เรามาดูในเรื่องกันต่อค่ะ เอ๊ะ รถเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับรถบรรทุกของคุณหรอไหม เอ่อ ลิซ่า คุณเป็นผู้ช่วยชีวิตของฉันหรือเปล่า เอ๊ะ เพียงแค่บอกสิ่งที่คุณต้องการ อ่า ช่วยฉัน ฉันต้องการเมนูใหม่ อ๋อ ให้ช่วยคิดเมนูใหม่เหรอ ไมค์ก็ถามช่วยได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะช่วยไมค์คิดเมนูร้านอาหารได้หรือเปล่า ซึ่งเนี่ย มันปลิวลงไปอยู่ที่พื้นแล้วทุกคน ลิซ่าบอกเข้าใจละ เก็ตละ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ โอ้ เสกกันมาแบบนี้เลยทีเดียว ฮอทดอกป้ายสีชมพู แบ็คพิงค์หรือเปล่า แบบนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ลิซ่า คุณทำให้ผมประหลาดใจเสมอเลยนะเนี่ย ว้าวว้าว ทุกคนรู้สึกว่าจะมีงานใหม่มานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปรับลูกค้าก่อน อ่า โปรดใส่ไส้กรอกบนกระทะครับ อาหารไหม้เกินไปหยิบแล้วทิ้งลงถังขยะ อ๋อ วันนี้เป็นการสอนถ้าเกิดว่าอาหารไหม้ก็ให้ลงถังขยะนั่นเอง มีสั่งไส้กรอกกับสลัดผัก โอเค สามารถคลิกซ้ำกันได้นะคะ ก็คือมันจะไม่ทับกันนั่นเอง ระบบก็จะเหมือนจดจำว่าเราคลิกอะไรก่อน สามสิบเอ็ด ทับแปดสิบเหรียญแล้วค่ะทุกคน อ่า ไส้กรอกค่ะ สลัดผักหั่นไปครับ ดูเหมือนจะมีฮอทดอก มีแซนด์วิชด้วยนะคะเนี่ย แล้วน่าจะมีเบคอนด้วย โห เห็นป้ายร้านแล้ว น่าจะมีหลายอย่างเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน อ่า สามารถคลิกมะเขือเทศก่อนหรือว่าตัว อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ช่างเถอะ ทำไส้กรอกกันค่ะ น่าจะมีให้ขายน้ำด้วยนะเนี่ย เอ๊ะ เหลือบๆเห็นจางอยู่ด้านล่าง ส่งฮอทดอกครับ เรียบร้อยค่ะ เก้าสิบสามทับแปดสิบเหรียญ เย้ คุณชนะครับ ปลดล็อกเครื่องกดโค้ก ได้ขายน้ำแล้วค่ะทุกคน นี่เราจะเป็นฟู้ดทรัคแบบครบวงจรเลยนะคะ ไปต่อที่อันดับที่สี่ค่ะ ด่านที่สี่นั่นเอง สอนวิธีการขายน้ำนะคะ กดไปที่เครื่องกดโค้กเลยค่ะ โอเค กดโค้กอยู่เราก็ อย่า โอ้ย ตายแล้วทุกคน รู้สึกเหมือนจะ ถือฮอทดอกไว้ก่อน ต้องมีคนสั่งฮอทดอกแน่นอน มีใครสั่งฮอทดอกไหม เย้ <laughs> ทำผิดแน่เอง เราทำผิด แต่ดีนะมีคนสั่ง อันนี้ก็คือต้องรอให้เขาสั่งก่อนแล้วค่อยทำ เพราะว่าไม่มีที่วางอาหารนั่นเองค่ะทุกคน อ่า คลิกพับ คลิก เรียบร้อยส่งน้ำได้แล้วค่ะคุณผู้หญิง รอสลัดแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชาย เรียบร้อยครับ แล้วก็ผ่านไปที่เรียบร้อย ลูกค้ายังน้อยอยู่นะคะเนี่ย อ่า เราได้หมวกเชฟมาสองอันแล้ว เดี๋ยวมาดูซิ มีภารกิจอะไรให้ทำ อ่า ทำความสะอาดรถบรรทุก จะได้หมวกเชฟสองอัน เอาหมวกเชฟมาเพื่อใช้ในการทำความสะอาดรถบรรทุกนั่นเอง โอเค เก็บ ทุกอย่างที่มัน พังแล้ว ลิซ่าบอกตอนนี้ดูดีขึ้นมากเลยนะเนี่ย แต่มันแย่มากๆเลยสาวที่ อ่า โคเชล่าจะไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียว แม้แต่แบบแรก ต้องมีอะไรที่ทำได้ มาดูกันว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อช่วยในการขายของคุณนะคะ คือตัวละครเราเนี่ย ที่ชื่อลิซ่าไม่ได้เป็นเจ้าของ เอ่อ ฟู้ดทรัคนี้นะคะ แต่ว่าเป็นไม้นั่นเอง อย่างไรก็ตามทำไมมันรถบรรทุกของคุณเนี่ย มันถึงดูยุ่งเหยิง น่าจะบอกประมาณว่ารถบรรทุกมันสภาพไม่โอเคเลย อ่า ไมค์ก็บอกเรื่องมันเกิดขึ้นที่งานเลี้ยงเมื่อคืนน่ะมีผู้หญิงคนนึงตกหลุมรักฉันโดยสิ้นเชิงและเราก็เริ่มเต้นรำกัน โห เรื่องราวมันน่าสนใจมากเลยเนี่ย ชายโสดตลอดกาลอย่างไมค์ที่มีผู้หญิงมาตกหลุมรัก อ่า แล้วก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่นำเราไปสู่ ก็คืออะไรนะ เราทำออกมาแล้ว What? ไม่เข้าใจ คุณจริงจังไหมใครจะรู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว เขาอยู่ในงานปาร์ตี้ด้วย เขาเห็นเราและตามฉันมากับเพื่อนๆของเขา อ่าลิซ่าบอกให้เราต่อไป ถ้าฉันไม่เร็วพวกเขาคงหักขาฉันไม่ใช่รถบรรทุก มันเหมือนกับฉากจาก Fast and Furious เลย อ๋อแสดงว่าขับรถบรรทุกหนีแน่เลย <laughs> อ่าลิซ่าสัญญาว่าจะช่วยนะคะทุกคน เฮ้บไปค่ะทุกคน น่าจะมีอย่างอื่นให้เราทำ นอกจากการทำสลัดแล้วก็ฮอทดอกทอดนะคะ โอ้ ทุกคน พี่คนนี้เขาสั่งฮอทดอกทอดกับน้ำหนึ่งแก้ว มีความสั่งสองอย่างนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอสลัดครับ มาแล้วค่ะ สลัดพร้อมเสิร์ฟ รับฮอทดอกนะคะ กับน้ำหนึ่งแก้วได้เลย คุณยายรับอะไรคะ น้ำใช่ไหม ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำให้คุณยายไปก่อน เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ได้ฮอทดอกแล้ว น่าจะรอได้นะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ฮอทดอกกับน้ำนะคะ ได้เลยค่ะ น้ำต้องรอสักครู่นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฮอทดอก และก็น้ำค่ะ อ้า สวัสดีค่ะคุณยายมาอีกแล้วเหรอคะ คุณยายน่าจะอยากได้อาหารรองท้องนะคะ ดื่มน้ำแก้วหนึ่งน่าจะไม่พอนะคะ เรียบร้อย ฮอทดอกมาแล้วก็ตามด้วยน้ำหนึ่งแก้ว เย้ เรียบร้อยค่ะ วันนี้มีลูกค้าเข้าร้านเพิ่มขึ้นตั้งสองคนแน่ ฟึบ เรามาดูเนื้อเรื่องกันต่อค่ะทุกคน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ตรงนี้ อ๋อ สามารถอัปเกรดได้นั่นเอง แต่ว่าการอัปเกรดมันก็ต้องเสียเหรียญฮอทดอกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเรามีเหรียญเยอะค่ะ อ่า อัพไปเลยครับ อัพไปเลยครับ นี่ ของเราสองดาวหมดเลยทุกคน ไปค่ะ เราไปเล่นต่อไป อ่า ทำอาหารล่วงหน้าเพื่อให้บริการลูกค้าได้เร็วขึ้น กดเครื่องโค้ก เตรียมอาหารล่วงหน้าและเสิร์ฟ อย่างง่ายดาย อ๋อ คือเราสามารถกดเครื่องโค้กทิ้งไว้ได้ เพื่อให้ อ่า ชึบชึบ โอ้ เราสามารถถืออาหารแบบนี้ได้ด้วยแหละทุกคน อ่า เต็มละ ชึบ หูย มันเร็วขึ้นมากเลยนะเนี่ย อัพมาเป็นสองดาวเนี่ย ได้ เครื่องโครก กดโครก อุ้ย โครกได้สองแก้วเลยเหรอ เอ้า อย่างนี้ไม่ได้คือต้องกดซ้ำสองครั้งใช่ไหม อ่า ลูกค้าอีกสองคนเท่านั้นครับ ฮอทดอก กับสลัด แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วจ้า น้ำได้แล้วจ้า สลัดพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยจบลูกค้าคนที่แปดแบบสวยงามค่ะทุกคน เย้ ผ่านด่านแล้ว ดูซิมี quest อะไรให้ทำอีก อ่า ใช้สองหมวกนะคะ ทาสีรถบรรทุก ทาไปเลย ปึ๊บ โอ้โห สีแจ่มมาก ตอนแรกนึกว่าจะเป็นสีชมพู ว้าว รถบรรทุกเหมือนใหม่เลย โอเค เอาละ มาดูดีกว่าว่าเราจะตกแต่งอะไรเพิ่ม เพราะนี่มันไม่ใช่รถเที่ยวไว้ขี่นะ มันเป็นฟู้ดทรัคนั่นเอง ลิซ่าบอก ไฟนางฟ้าคือไฟอะไร ไฟกระพริบเหรอ ต้องใช้สองหมวก ดังนั้นก็คือเราต้องไปทำให้ผ่านด่านถึงจะได้สองหมวกนะคะ ทำอาหารหลายจานพร้อมกัน คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ยังไงนะ โอ้ ดูนี้ทุกคนขอเพิ่ม เอ่อ แฮมเบอร์เกอร์มาให้เราทำแล้วค่ะ แต่ไม่ได้เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ที่ใส่กับไอ้นี่นะคะ เหมือนจะเป็น เอ่อ อ๋อ เหมือนจะเป็นสเต็กนะคะ สเต็ก เร็วจัด เร็วจัดเลยค่ะทุกคน เร็วจัดเลยกระทะเราเนี่ย กลัวจะไหม้เหลือเกิน อ๋อ เอาเนื้อ เนื้อ เนื้อสเต็ก เนื้อสเต็ก ชึบ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สเต็กมาแล้วค่ะ คุณลูกค้า เรียบร้อย เอาทำไมลูกค้าลดลดเหลือหกคนล่ะ ตอนแรกแปดคนไม่ใช่หรอ ได้หมวกมาหนึ่งใบแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเอาหมวกไปที่สองต่อกันค่ะทุกคน มาฝึกทำอาหารไปพร้อมๆกันนะคะ เพิ่มเพิ่ม กดน้ำทิ้งไว้เลยแล้วกัน เผื่อมีคนสั่งน้ำค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ น้ำหนึ่งแก้วพร้อมบริการค่ะ สลัดน้ำหนึ่งแก้ว เนื้อสเต็กกดน้ำทิ้งไว้ครับ สลัดได้แล้วค่ะ สเต็กได้ และน้ำตามมา รับอะไรดีคะ สลัดนะ อืม ทุกคนยังไม่ลืม ยังไม่ลืมเมนูฮอทดอก ซึ่งเป็นเมนูแรกของทางร้านเรา ชึบ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เย้ ผ่านด่านแล้วเราก็จะได้หมวกใบที่สองมาค่ะทุกคน อ่ะ เราสามารถอัพหม้อทอดได้แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นคือเราจะยังอัพหม้อทอดไม่ได้ เราต้องไปซื้อไฟนางฟ้าก่อน อ่า เพื่อมาตกแต่งรถให้ไม้นั่นเอง ว้าวทุกคน นี่มันฟู้ดทรัคแบบเริ่มเห็นแล้วครับ ฮอทดอกฟาสต์ฟู้ด และใช่การผจญภัยเพียงแค่ต้องเลี้ยงสาวบางคนด้วยอาหารที่ดี คุณต้องมีป้ายประกาศเป็นหนึ่งเดียวกันกับฮอทดอกขนาดใหญ่ได้ยังไง ฮอทดอกใหญ่ฟังดูน่าอัศจรรย์แสดงว่าต้องมีฮอทดอกเอามาติดไว้บนรถแน่เลยอะ ดูสิ ต้องนั่นไงครับทุกคน สามหมวกเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุยหาหมวกสามใบนะคะ ให้กับน้องไม้นะคะ เพื่อทำ อ่า ฮอทดอกยักษ์นะคะ เฟรนช์ฟรายเหรอ กดน้ำทิ้งไว้ก่อน ต้องหั่นและเอามาทอด เขาไม่สอนเรานะเนี่ย นี่คือ ต้องดูเอาเองเลยฮะ ด้านบนไหมคะ มีด้านบนแต่คือเขาไม่ได้สอนแบบ จับวางจับวางเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ เอาน้ำให้ไปครับ เอานี่ให้ไป อุ้ย มือพันแล้วตอนนี้ ให้น้ำเจด้วย อย่าลืมให้น้ำเจ อ่ะ โอเค อุ้ย เกือบไหม้ทุกคน เร็วเร็วเร็วลิซ่าเร็ว เดี๋ยวมันจะไหม้ เอานี้มาหั่นทิ้งไว้เลยแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวต้องมีคนสั่ง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มือพันกัน ทำไงดี ทำไงดี อุ้ย เราทิ้งเนื้อจากมือไม่ได้ด้วยแหละทุกคน คือมันต้องเอาทิ้งอะ เพราะว่าเราต้องเอาเนื้อ ได้ไหม อ๋อ มันมีคนสั่งอยู่ เอาตายแล้ว เดี๋ยว เอานี้ไป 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 โอ้ย มันเยอะเกินอ่ะ พันแล้ว แอมบอกเชฟมัน เอ้ย ตอนนี้พันแล้วอ่ะ ไปไปต่อ ตอนนี้พันแล้วทุกคน มือพันเลยอ่ะ คือต้องมีสมาธิมากๆอ่ะ นี่มันไม่ใช่เกมทำอาหารแบบเล่นๆนะคะเนี่ย มันเป็นเกมแบบจริงจังมาก อ่ะ เอาฮอทดอกมาทำครับ โอ้โห มือพันกันเลยทีเดียว กดเครื่องน้ำแล้วด้วย อ่า ได้ฮอทดอกแล้วค่ะ ชึบ เอามาทอด เสิร์ฟน้ำไปก่อน เอานี้มาหั่นทิ้งไว้ เอ่อ สเต็กใช่ไหม แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว ฮอทดอก เอ้ย ไม่ใช่ฮอทดอก เฟรนช์ฟราย พร้อมเสิร์ฟครับ โอเค เนื้อสเต๊ะ เรียบร้อยครับ ชึบ มันต้องมีคนสั่งเฟรนช์ฟรายอีก มันต้องมีคนสั่งอีก เอาไม่มี ดีนะ ที่จบวันก่อน ไม่งั้นเราตายแน่ ปลดล็อกบอร์ดทำงาน ปลดล็อกบอร์ดทำงานคืออะไรหนอ เอาเราไม่ได้ไอ้นี่หรอทุกคน ไหนดูซิ มีอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้าง เสร็จสมบูรณ์เราได้เพชรมาหนึ่งอันครับ อ๋อ อันนี้คือต้องเติมนะคะ ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวเราต้องมาดูตรงนี้ก่อน เราได้สามหมวกแล้ว อีกแค่อันเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน ไปค่ะ แค่อันเดียวเท่านั้น จานใหม่ถูกปลดล็อก โปรดอ่านสูตร อะไรอ่ะ เอาฮอทดอก เอาอันนี้มาไว้นี่ แล้วเอาฮอทดอกไป โอ้ทุกคน ยากกว่าเดิมอีก โอเค อุ้ยตายแล้ว เอาอันนี้มาใส่นี่ เอาอันนี้ให้คนแรกไปก่อน เอาอันนี้ให้คนนี้ แล้วก็เอาอันนี้มา <laughs> ตายแล้วทุกคน อยู่ตายแน่เลย สับผักค่ะ สับผัก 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 อ่า ได้ฮอทดอกแล้วค่ะ เอาเนื้อมาทอด น้ำเสิร์ฟไปก่อน สลัดได้แล้วค่ะ ลูกค้า อุ๊ย เก้าคนเลยเหรอ ตายแน่ๆเลย อย่าสั่งแบบนี้เยอะสิ <laughs> มันทำยาก มันทำหลายขั้นตอน <laughs> มันทำหลายขั้นตอนนะคะ คุณยาย เอาอันนี้มาทอด เอานะ หนูจะไม่ทันแล้วนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ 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 ใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าคนสุดท้าย เราจะได้ฮอทดอกยักษ์ แบบที่ไมค์เขาตกตะลึงค่ะทุกคน เราจะซื้อฮอทดอกยักษ์ให้ไมค์เขาจะได้เป็นฟู้ดทรัคแบบสมบูรณ์แบบ เย้ จบไปแล้ว ต้องใช้สมาธิแบบสุดๆเลย ได้หมวกมาเป็นสามใบเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อเจ้าฮอทดอกยักษ์ให้กับไมค์กันค่ะ อยู่เชื่อว่ามันต้องอยู่บนหลังคารถแบบนี้แน่นอน อย่างที่ลิซ่าบอกไว้ ลิซ่าบอกเนี่ย เมื่อ เอ่อ พวกเขาเห็นฮอทดอก พวกเขาก็จะรู้สึกหิว อ๋อ การตลาดจะจัด ไม้บอกฉันจะรวยแล้วสินะ ก่อนหน้านั้นคุณต้องหาที่นั่งให้ลูกค้าด้วย อุยเราต้องมีที่นั่งให้ลูกค้าด้วย เผื่อเวลาลูกค้าซื้อแล้วอยากจะนั่งกินไง อ๋อ นั่งกินหน้าร้านนะคะ โห ลิซ่านี่หัวการตลาดมากเลยนะ คุณหมายถึงบนพื้น <laughs> เหมือนขอทานเหรอ ไม่ใช่ต้องการโต๊ะที่เป็นเก้าอี้ ที่มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้แบบนี้ โอ้โห ทุกคนเราไปดู ต้องใช้เท่าไหร่ สาม สามหมวกนะคะ ดังนั้นเราต้องเล่นสามตา ก็เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะคะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็เป็น part แรกนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ My Restaurant นะคะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับยูด้วยนะคะ ยังไงฝากกด Subscribe ช่องยูเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมนะคะ มาติดตามกัน มี part สองแน่นอน สำหรับวันนี้ยูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน